สบายดีทุกคน สบายดีบรรยากาศยามค่ายแลงค่อยค่ำยามแลงแบบนี้เนาะอยู่เส้นทางเลขที่ สิบ ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็คือตัวเมืองนั่นเองเนาะแต่ว่าภาพบรรยากาศที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็แม่นขอบเขตในนครหลวงเวียงจันทน์คือกันเนาะแต่ว่าอยู่ที่เมืองไซธานีเป็นเขตนอกเนาะบ่แม่นเขตในได้อ่าอันแถวนี้จะแม่นเป็นบ้านหาดเกี้ยงเนาะตลาดหาดเกี้ยงตลาดชุมชนในขอบเขตนี้จะเห็นได้ว่าภาพบรรยากาศตอนนี้ก็แม่นคือคืนได้หลังจากที่ฝนตกเช้าแล้วเพราะว่ามื้อที่ข้าพเจ้ามานี่ตอนเช้าแม่นฝนตกเนาะตกจนฮอดตอนสวยพุ่นแหละแรงๆมาหน่อยนึงฝนก็เซาตกแล้วเพราะว่าในระยะนี้เนาะอยู่สปปลาวเฮาสภาพอากาศเนาะฝนตกนี่ครอบคลุมทั่วประเทศเกือบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของพื้นที่ทั่วประเทศเลยแล้วเฮ็ดให้หลายๆพื้นที่ฝนตกหนักน้ำท่วมขังเนาะก็คือทุกคนจะเห็นว่าสองฟากทางนี่จะเห็นว่ามีน้ำขังเนาะในเส้นทางดังกล่าวนี้และนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศและก็วิถีชีวิตในช่วงค่ายแลงในระยะตอนแลงๆค่ำๆแบบนี้จะเห็นประชาชนเนาะออกมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อเครื่องซื้อของเดินทางกลับบ้านกลับซองจังซี่เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้และก็วิถีชีวิตของประชาชนในเขตนอกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศในส่วนต่างๆมาฝากมาต้อนทุกท่านเนาะอันนี้จะเป็นการขับรถชมภาพบรรยากาศสองข้างทางที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์และในคลิปวิดีโอนี้ก็จะนำพาทุกท่านเนาะชมภาพบรรยากาศสองข้างทางแบบนี้ไปจนสิ้นสุดอยู่ก็คือวงเวียนดอนนูนเนาะก็คือจะเป็นวงเวียนที่จะเปลี่ยนเส้นทางนั่นเองเนาะนี่แหละเนาะทุกคนในตอนอ่าในตอนแลงก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ในช่วงระยะนี้ถ้าว่าเราเดินทางอยู่ในสปปลาวเฮาเนาะบ่ว่าจะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนาะจะพบเจอปัญหาก็คือฝนตกตลอดเลยแหละเนาะถ้าว่าผู้ใดเนาะจะมาเที่ยวในระยะนี้อาจจะบ่ได้เป็นดังภาพที่ตัวเองได้เห็นในโลกโซเชียลนะฮะว่าไปเที่ยวอ่าน้ำตกตาดไปเที่ยวจุดชมธรรมชาติที่มีน้ำสีฟ้ามีความสวยงามจังซี่มันจะเป็นภาพบรรยากาศที่แตกต่างหลายเพราะว่าในระยะนี้ฝนตกเฮ็ดให้น้ำไหลเนาะน้ำอ่าไหลมาจากภูเขาไหลมาจากห้องน้ำต่างๆเนาะอ่าเฮ็ดให้สายน้ำที่เฮาคิดว่ามาเที่ยวแล้วจะเห็นภาพบรรยากาศที่แบบมันคือดังที่คนอื่นมาเนาะอาจจะบ่ได้เห็นเนาะผู้ใดเนาะที่จะมาเที่ยวในระยะนี้ก็อยากจะให้เช็คสภาพอากาศอยู่ในสปปลาวเฮาหน่อยนึงเนาะเพราะว่าในระยะนี้มันเป็นระยะหน้าฝนแล้วก็เป็น ช่วงที่ฝนตกหลายทุกๆปีเนาะปีนี้รู้สึกว่าฝนดีกว่าทุกปีและก็ฝนหนักกว่าทุกปีเนาะทุกคนนี่อันนี้ก็จะพาทุกคนเนาะค่อยๆขับรถไปเขาก็จะเห็นเลยนะว่าสองฝากทางนี่เห็นวิถีชีวิตของประชาชนเห็นเฮือนซานประชาชนเห็น หัวสวนประชาชนและเห็นไร่นาเนาะบรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะบรรยากาศก็ท้องฟ้าครึ้มๆบวกกับวิวทิวทัศน์ยามค่ายแลงเนาะทุ่งนาสีเขียวสองฝากทางก็เต็มไปด้วยป่าหญ้านี่ เฮาออกไปในหลายๆจุดได้หลายๆเขตได้หลายบ่อนเนาะเฮาก็จะเห็นในความแตกต่างในหลายๆมุมมองเนาะถ้าว่าเฮามาบริเวณนี้เส้นทางเส้นนี้ก็จะเห็นในอีกรูปแบบหนึ่งถ้าว่าเฮาไปเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ก็จะเห็นในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะอยู่นี่หันแมนเป็นเมืองไซธานีเด้อทุกคนอ่าเมืองไซธานีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะที่นอนอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เป็นเมืองที่ค่อนข้างว่าจะมีเนื้อที่หลายกว่าหลายๆเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์และมีร้อยปลายกว่าหมู่บ้านเนาะกวมรวมไปโอ้เนื้อที่จนฮอดภูเขาควายพู้นแหละเนาะมีชายแดนติดกับอ่า เมืองปากงืม แขวงเวียงจันทน์ก็คือเมืองทุรคมนั่นเองเนาะก็คือเส้นทางที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็แม่นเป็นเส้นทางเลขที่สิบเนาะที่ต่อออกมาตั้งแต่วงเวียนดอนนูนไปจนฮอดพู้นแหละเนาะเมืองทุรคม แขวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะถือว่าเส้นทางเลขที่สิบนี่มันก็สามารถเชื่อมต่อไปได้หลายๆจุดเนาะบ่ว่าจะเป็นเฮาจะเดินทางไปแขวงเวียงจันทน์ก็ใช้เส้นทางเส้นนี้ได้คือกัน เพราะว่ามันก็มีหลายเส้นทางที่เฮาจะไปเนาะอาจจะไปเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือก็ได้คือกันนี่ จุดบริเวณนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นว่าใน ถ้าว่าเฮาเดินทางมา ตามอ่าเส้นทางเส้นนี้เนาะเราก็จะเห็นว่ามีห้านขายข้าวหลามเนาะนี่ถ้าว่าเฮากายไปไกลมาเฮาก็จะเห็น เส้นทางเส้นนี้นี่จะบ่ว่าจะเฮาซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ได้คือกันเนาะเพราะว่าแถวนี้เพิ่นจะขายเป็นประจำเลยข้าวหลามแถวนี้หั่นจะบ่ได้ขายเฉพาะฤดูบ่ได้ขายเฉพาะอ่าที่มีเทศกาลเลยเนาะขายทุกมื้อเนาะจันทร์หาอาทิตย์ แล้วก็เจ็ดมื้ออีกเนาะบ่มีมื้อพักเลยเนาะนี่ห้างแถวนี้เพิ่นก็เผาสดๆเลยเนาะเผาให้เฮาเห็นเลยถ้าว่าเฮาอยากจะ เอากินแบบสดๆถ้าเอาตอนที่เพิ่นเผาก็ได้คือกันเนาะบั้งข้าวหลามแถวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตเนาะเป็นอีกหนึ่งอ่าการหารายได้เนาะเพราะว่า มันจะ เป็นจุดหนึ่งเลยเดี๋ยวให้ให้เฮาฮู้เลยว่าถ้าว่าเฮามาแถวนี้อยากกินข้าวหลามก็ต้องได้มาแวะมาซื้อแถวๆนี้แหละเด้แล้วแถวๆนี้ก็จะขายเป็นประจำเนาะราคาก็ มีหลายขนาดแล้วก็มีหลายรูปแบบเนาะรูปแบบนี้ก็คือจะ บั้งข้าวหลามของของเพิ่นนี่จะมีก็มีไส้อ่า มันเนาะ ใส่สาลีแล้วก็ใส่เผือกจังซี่ก็มีให้เราเลือกมีหลายเนาะเส้นทางเส้นนี้ก็ค่อนข้างว่าจะเป็นเส้นทางที่เก่าแล้วแหละเนาะก็นำใช้มาหลายปีละข้าพเจ้าใหญ่มานะจนฮอดอายุปัจจุบันนี้ก็เห็นเส้นทางเส้นนี้แล้วก็บ่ฮู้ประวัติปานใดเนาะว่าที่ไปที่มาของเส้นทางเส้นนี้มันยาวนานปานใดแล้วเนาะแต่ว่าส่วนทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่นี่จะเป็นโรงงานใหญ่ๆสีแดงนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์เนาะทุกคนนี่ก็จะเห็นละว่าโลโก้ก็จะแม่นเป็นโรงงานของบริษัทโคคาโคล่าเนาะบอดดิ้งจำกัดเนาะก็คือจะเป็นโรงงานน้ำดื่มโค้กนั่นเองอยู่ในบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็มาเปิดโรงงานอยู่นี่อยู่แถวบ้านอ่าแถวนี้เอิ้นว่าน่าจะแม่นบ้านโพนไหคำเนาะกายบ้านโพนไหคำมาบ้านไห้แถวนี้เนาะแต่ว่าจุดที่เป็นไฮไลท์ในเส้นทางเส้นนี้เด้อถ้าว่าจะสังเกตเบิ่งเนาะถ้าว่าเฮาขี่รถไปซื่อๆโดยที่เฮาบ่ได้สังเกตเบิ่งนี่ก็เห็นว่าเออมันก็เป็นเส้นทางธรรมดาเป็นเส้นทางที่ผ่านไปเที่ยวไปเที่ยวมาก็มีต้นหญ้ามีต้นไม้ตามสายทางแต่ว่ามันมีจุดที่แตกต่างอยู่หนึ่งจุดเนาะจุดที่มันเป็นลักษณะคือค่ายอุโมงค์เนาะเป็นอุโมงค์ที่แบบว่าเป็นต้นไม้สองข้างทางเนาะแล้วมันจะมีกิ่งงาไม้น่ะมันประจบใส่กันเนาะประจอดใส่กันแล้วเฮ็ดให้แบบว่าคือคล้ายกันกับเฮาขับรถเข้าในอุโมงค์เนาะแต่ว่าเฮาเบิ่งทรงแล้วมันก็สวยงามอีกแบบนึงเนาะโดยเฉพาะแม่นช่วงหน้าฝนแบบนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะเวลาที่เฮาขี่รถกายไปแล้วมันจะให้ให้เฮาให้เฮาได้ความรู้สึกก็คือเฮาเข้าอยู่ในเหมือนว่าเฮาขี่รถเข้าในป่าป่าที่แบบว่ามันเป็นลักษณะคือแบบเป็นป่าที่แบบยาวไปเลยเนาะแล้วมันมีธรรมชาติที่เป็นต้นไม้สองข้างทางแต่แท้จริงแล้วมันบ่แม่นเนาะมันเป็นช่วงระยะเวลาจ้อๆเท่านั้นเองสั้นๆอีกเนาะนี่เนาะอีกบ่พอเท่าใดนาทีแล้วอีกหน่อยนึงเฮาก็ขี่รถจากก้าวเข้าสู่ฮอดขัวเหล็กอ่าหรือว่าเอิ้นลาขัวข้ามน้ำงืมนั่นเองก็คือจะเป็นขัวข้ามอ่าเขตทางงอนเนาะบางคนเอิ้นว่าขัวเหล็กทางงอนเนาะอ่ามันจะเป็นขัวข้ามน้ำงืมเชื่อมจอดนะระหว่างสองฟากเลยเนาะระหว่างบ้านอ่าท่าสว่างกับอีกบ้านนึงเนาะข้ามจากจุดนี้ไปก็จะเข้าเขตทางงอนจะเห็นอีกมุมมองนึงได้แบบว่าข้ามจากฟากนี้ข้ามจากน้ำฟากนี้ข้ามมาอีกฟากนี้จะเห็นจุดแตกต่างกันเลยเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นภาพบรรยากาศเลยเนาะถ้าว่าเขานึกถึงเอาแบบว่าเอ้ยมันเหมือนแบบว่าอ้าวอยู่ฟากนึงเป็นอันนึงแล้วข้ามมาอีกจุดนึงแล้วเป็นอันนึงอย่างสินะเดี๋ยวจะทุกคนจะเห็นภาพบรรยากาศส่วนนั้นเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้รับชมนำกันเพราะว่าเขตจุดนั้นมันจะเป็นเขตจุดสุมของเขตนี้เลยเนาะมีทั้งตลาดใหญ่เนาะมีทั้งโรงหมอเมืองจังซี่ก็อยู่ฟากทางกำด้านนั้นเลยถ้าว่าผู้ใดอ่าอยู่อาศัยอยู่เขตนี้เนาะก็ต้องได้ไปข้ามไปฟากกำนั้นเนาะข้ามไปในจุดนี้บ่ได้ขี่เรือบ่ได้อย่างเลยเนาะมีแต่ขี่ข้ามขัวไปมันจะเป็นขัวเหล็กแต่ก่อนหั่นเป็นขัวที่เพิ่นใช้ในการ เก็บเงินเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้แม่นเพิ่นบ่ให้มีการเก็บเงินละเราสามารถข้ามไปได้สะดวกสบายแล้วแต่ก่อนละแม่นมันเป็นขัวที่เอกชนเนาะเพิ่นสร้างขึ้นมาแล้วมีการสัมปทานในเรื่องของการเก็บค่าผ่านทางแต่ว่าปัจจุบันนี้แม่นบ่ได้เสียเงินแล้วเนาะนี่เนาะทุกคนจุดบริเวณที่ข้าพเจ้าเว้าก็คือเราจะขี่กายมาจะเห็นลักษณะคือมันเป็นอุโมงค์อ่าอุโมงค์ต้นไม้เนาะนี่แบบนี้เลยเนาะแต่ว่าเบิ่งอยู่ในอ่ากล้องนี่อาจจะบ่ปานใดเนาะอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันก็ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าถ้าว่าเฮามาด้วยตัวเฮาเองแล้วมาขี่รถด้วยตัวเองแล้วเฮาเบิ่งไกลๆเนาะเบิ่งไกลๆจากจุดที่เฮาอยู่แล้วแนมเข้าไปจังซี่มันจะเห็นเป็นลักษณะที่เป็นอุโมงค์อีหลีได้นี่ทุกคนเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้ทุกปีเนาะบ่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูแล้งเนาะฤดูแล้งนี่ถ้าว่าขี่รถกายมานี่มันจะให้บรรยากาศที่เย็นสบายเลยเนาะอากาศเย็นแถวนี้ส่วนทางด้านหน้านะเนาะที่ทุกคนเห็นนั่นอีกหน่อยนึงก็จะแม่นขัวข้ามแล้วเนาะขัวเล็กขัวข้ามน้ำงืมหรือว่าขัวทางงอนเนาะทางด้านหน้านั่นจะเห็นได้เลยความแตกต่างเนาะจากฟากนี้กับฟากนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันเป็นแนวใดนี่บรรยากาศตอนนี้ก็แม่นอากาศค่อนข้างว่าจะเปลี่ยนแปลงตลอดเลยแหละทุกคนมื้อนึงเกือบว่ามีสามฤดูและสามฤดูในที่นี่ก็คือตอนเช้าตกตอนสวยแดดตอนแลงครึ้มตอนดึกๆมาตกจังซี่เนาะอ่ะอันนี้ก็แม่นเฮาฮอดจุดบริเวณแล้วเนาะก็คือจะข้ามขี่ขวาข้ามแล้วเนาะอันนี้จะแม่นเป็นขวาข้ามน้ำงืมเนาะหรือว่าขวาทางงอนนั่นเองขวาเล็กเนาะส่วนทางด้านลุ่มนั่นก็จะแม่นเป็นเหือแพอ่าแถวๆนี้จะมีชื่อเสียงในเรื่องของเหือแพเนาะปัจจุบันนี้ก็แม่นน้ำงืมนี่ก็ขึ้นสูงพอสมควรเนาะก็เนื่องต่อมาจากว่าหลายๆมื้อที่ผ่านมานี่ฝนตกเนาะอ่าฝนตกตลอดเลยแหละเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดเนาะก็คือที่ข้าพเจ้าเว้านะเนาะอ่าอันนี้ก็แม่นข้ามมาแล้วเนาะแถวนี้ก็จะแม่นเป็นบ้านท่าสว่างเนาะจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะก็คือจากฟากนั่นเป็นเส้นทางสองเลนเป็นเส้นทางอย่างธรรมดาเนาะแต่ว่าข้ามมาฟากนี้เป็นเส้นทางคอนกรีตเนาะอ่าเป็นเส้นทางหกเลนไปสามมาสามเนาะเลนอ่าปกติแล้วเนาะก็คือแถวๆนี้แต่ก่อนก็จะเป็นเส้นทางอย่างธรรมดานี่แหละแต่ว่ามาช่วงในระยะหนึ่งเนาะถ้าข้าพเจ้าจื่อบ่ผิดนี่ประมาณปีสองพันสิบสองนี่บ่เนาะที่เพิ่นมีการปรับปรุงและก็มีการซ่อมแปลงเส้นทางเส้นนี้ใหม่แต่ก่อนหันแม่นเที่ยวก็ลำบากพอสมควรได้เป็นเส้นทางแคบๆแบบนั้นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นมีการขยายเส้นทางใหม่มีการปรับปรุงเส้นทางใหม่ก็ก็ใช้เวลาหลายปีเติบเลยเนาะจึงแล้วเนาะแล้วก็มาฮอดปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ว่าเส้นทางสำเร็จการสัญจรไปมาหาสู่กันก็สะดวกสบายขึ้นการขยายเส้นทางให้มันกว้างขึ้นเนาะเฮ็ดให้รถแล่นสะดวกสบายแล้วเฮ็ดให้หลายๆจุดหลายๆบอนเนาะมันดีขึ้นดีในฐานะในณที่นี้ก็คือมี ຮ້ານຄ້າเพิ่มขึ้นเนาะ มีโรงงานเพิ่มขึ้น อ่า มีการค้าขายที่สะดวกสบายขึ้นเนาะ แต่ก่อนแถวนี้บ่ได้มีแบบนี้ได้ทุกคน อ่า อยากให้เห็น อยากให้ทุกคนเห็นเป็น before after ได้เนาะแถวๆนี้ฮะบ่ได้เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยเนาะทุกคนเอ้ย มันมันบ่ได้มีแบบมีห้านขายเครื่องติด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 กันแบบนี้ตามสายทางบ่ได้มีเฮือนซานที่ติดกันแบบนี้ แต่ก่อนน่ะ มันจะเป็นป่าหญ้าเนาะสองฟากทางยับไปจับไปจังซี่เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นเขตจุดสุมของแถวแถวนี้เลยเนาะ เพราะว่าส่วนทางด้านหน้านั่นก็จะแมนเป็นตลาดใหญ่เนาะ เอิ้นว่าตลาดทางงอนนั่นเอง นี่ เวลาเฮามาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อเครื่องตอนเช้าตอนแลงเนาะ แถวคนแถวบริเวณนี้อ้อมๆนี่เพิ่นก็จะมาแถวนี้เลย ส่วนโรงหมอเมืองไซธานีเนาะก็อยู่ฟากทางก้ำซ้ายมือนี่เนาะอ่าอยู่โต๊ะวงเวียนนี่แหละ แต่ก่อนแถวนี้ก็เป็นประจำเลยเนาะเกิดอุบัติเหตุเนาะมักขี่รถโค้งแล้วก็ซัดเข้ากำแพงอันของโรงหมอหั่นแหละเนาะเห็นข่าวเป็นประจำเนาะแถวๆนี้ยังมีโรงเรียนอ่าโรงเรียนทฤษฎีการเมืองก็อยู่แถวเขตทางงอนนี่แหละเนาะอยู่ฟากทางกำซ้ายมือนี่นี่แถวนี้เอิ้นว่าเป็นจุดสุมของเขตนี้เลยก็ว่าได้เลยเนาะเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยเนาะมีจุดที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะขายเครื่องทรงขายเครื่องย่อย โดยเฉพาะแล้วก็จะเป็นตลาดขายกับพืชผักนี่แหละก็คือตลาดใหญ่ที่ทางงอนนี่ อันนี้จะเป็นเส้นทางเนาะที่ข้าพเจ้าจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นเส้นทางเลขที่ สิบ ที่เชื่อมต่อออกมาจุดเริ่มต้นก็แม่นเริ่มมาตั้งแต่วงเวียนดอนนูนเนาะไปจนฮอดพุ้นอ่าเมืองทุรคมเนาะแขวงเวียงจันทน์พู้นแหล้วเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะช่วงในระยะเวลา สิบแปดโมงปลายแล้วก็ค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะจะพาทุกคนเนาะชมภาพบรรยากาศตามสายทางไปเรื่อยๆเนาะไปจนฮอดพู้นแหละวงเวียนดอนนูนแล้วก็จึงจะจบคลิปวิดีโอนี้นำกันเนาะเห็นได้ว่าในช่วงระยะนี้ก็เข้าหน้าฝนเนาะการสัญจรก็อยากให้ทุกคนช่วยกันระมัดระวังค่อยๆไปค่อยๆมาแน่แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเราขับรถเข้าในเขตชุมชนก็ต้องได้ระมัดระวังแน่เพราะว่าอาจจะมีสัตว์เลี้ยงของประชาชนเนาะแล่นออกมาลัดจังซี่เพราะว่ามันเป็นปัจจัยอันนึงเวลาเราขับรถอยู่ในสปปลาวเฮาเนาะบ่ว่าจะทุกเส้นทางเลยเนาะบ่ว่าอยู่จุดใดคือกันจะเห็นแบบนี้แหละให้มีสตินำกันตืมเนาะบ่อยากให้เฮาเกิดอุบัติเหตุเนาะ เราขับรถมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะมาฮอดจุดนี้ก็จะแม่นเป็นเขตบ้านโนนสะอาดเนาะเป็นจุดหนึ่งที่อ่าหลายๆคนจะรู้จักกันดีถ้าเว้าเรื่องแถวนี้ก็จะแม่นเป็นสี่แยกไฟแดงจุดนี้แหละเนาะไฟแดงก็เป็นติดๆดับๆแถวๆนี้เนาะบางมือได้บางมือบ่ได้ดอกเนาะนี่ก็ต้องได้ระมัดระวังในการข้ามทางในการไปการมาหน่อยๆหนึ่งเนาะเพราะว่าประชาชนแถวนี้เพิ่นสิว่าว่าชินแล้วก็ลึงเคยแล้วก็สิว่าแม่นก็เป็นไปได้เนาะยับต่อไปอีกหน่อยนึงเนาะทางด้านหน้าพุ่นก็จะแม่นเป็นเขตป่าสงวนห้วยยางแล้วก็เป็นเขตที่เพิ่นย้ายกระทรวงต่างๆเนาะก็ออกมาจากตัวเมืองนั่นแหละออกมาตั้งอยู่นอกพี่เพราะว่าเนื่องจากว่าต่อหน้าไปเนาะเพิ่นจะพัฒนาเขตตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะแถวแม่น้ำของเนาะแถวติดกับชายแดนระหว่างลาวไทยนั่นเนาะเพิ่นจะพัฒนาให้เป็นโซนแหล่งท่องเที่ยวเนาะแล้วเพิ่นก็ย้ายกระทรวงต่างๆเนาะที่เป็นสำนักงานปกครองต่างๆอ่าเป็นกระทรวงของรัฐบาลต่างๆจังซี่ออกมาอยู่ในนอกพี่เนาะจุดใดเนาะที่มีกระทรวงติดกับอ่าแถวๆนั้นเพิ่นจะเอาออกมาเนาะโดยเฉพาะที่เราเห็นก็จะแม่นเป็นกระทรวงยุติธรรมกระทรวงป่าแผนกกสิกรรมและป่าไม้จังซี่อ่าหรือว่าจะเป็นวังเยาวชนเนาะแถวๆนี้เริ่มออกมาอยู่พี่หลายแล้วเนาะก็เป็นการขยายอ่าขยายตัวเมืองไปเนาะก็บ่อยากให้มีการเดินทางเข้าไปในตัวเมืองหลายเพราะว่าปัจจุบันนี้ในตัวเมืองมันก็แออัดเนาะโดยเฉพาะกับแม่นเส้นทางเวลาเดินทางไปตอนเช้าๆนี่ตอนที่ทุกคนนี่มุ่งหน้าที่จะเข้าตัวเมืองนี่โอ้เส้นทางนี่ติดหลายเนาะติดตั้งแต่พี่แหละบางมื้อนี่ติดตั้งแต่เขตดอนนูนไปจนฮอดพูนเนาะตัวเมืองเลยใจกลางตัวเมืองเลยเนาะรถติดนี่โดยเฉพาะกับแม่นเส้นทางหลักก็คือแม่นถนนไกรสอนพงวิหารนี่ติดทุกมื้อเลยเนาะโดยเฉพาะที่ติดหลายๆแท้ๆรถติดหลายๆแท้ๆก็จะแม่นมื้อวันจันทร์เป็นมื้อที่ทุกคนนี่จะมื้อทำอิฐเนาะของมื้อทำอิฐของอาทิตย์ที่จะเฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกคนนี่จะเดินทางออกมาบ้านเนาะบ่ว่าจะไปจุดต่างๆเนาะส่วนหลายแล้วคนที่เฮ็ดเวียกอยู่ในตัวเมืองจังซี่ก็แม่นประชาชนเนาะผู้ที่เพิ่นอาศัยอยู่ในเขตนอกบ่ว่าจะอยู่ทางเมืองไชธานีนี่อ่าเฮาขับรถอยู่ในเส้นทางเส้นนี้จะบ่หลายเนาะแต่ว่ามันจะไปอังกันรถจะไปอังกันหลายๆแท้ๆล่ะแม่นแถวดอนนูนก็คือจุดที่ หลายๆเส้นทางโฮมเข้ากันเป็นเส้นทางเดียวเนาะก็คือบางคนนี่จะเดินทางมาจากเลขอ่าเส้นทางเลขที่สิบเนาะก็คือเส้นทางที่ข้าพเจ้าขับรถอยู่นี่แล้วบางคนก็มาตั้งแต่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะเออเจ้าก็มาข่อยก็มาเออข่อยอยู่ในตัวเมืองข่อยก็ออกจากเฮือนของข่อยเข้ามาเส้นทางเดียวกันสิเนาะไปโฮมกันอยู่จุดเดียวจังซี่รถติดเนาะออกก็ออกเวลาพร้อมกันอีกเนาะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านี่เริ่มละเนาะทุกคนเริ่มออกจากเฮือนจากซานละถือว่ารถติดละในช่วงในระยะนั้นเนาะ
ปากหวานแท้บ่าวย่องสาวว่างามอีหลี ว่าสาวไซธานี งามกว่าสตรีเมืองอื่น ลมบ่มีฝนอายอย่าตีพลาดหมื่นย่านแต่พอควันยืน มีสาวเมืองอื่นอยู่ในใจ ขออย่าเว้าหยอกอย่าหลอกให้น้องห่วงหา ถ้าบ่มีพันละยา เสนอฮักมาน้องสนองได้ อุดหนุนเข้าป่าล่องแพชมวิวซื่นใจ ถ้าบ่มีภัยน้องก็หับได้เคยใส่ธานีอายเป็นสาวนา น้องพนักงานเฮือนแพ ถ้าหากน้องจริงแท้ ให้บอกพ่อแม่มาขอทันที ค่าดองบ่แพงพ่อแม่น้องใจดีดี เป็นเคยใจธานี ต้องมีใจเดียวฮักเดียว สัญญาก่อนจากอายจะกลับมาเฮือนแพน้องฮักอายจริงแท้สายอื่นบ่แค่บ่เกี่ยว คอยอายมาขอวิวาเป็นทองแผ่นเดียวหักสองเฮากลมเกลียว เหมือนน้ำเงือมเกี้ยวเฮือนแพ อายเป็นสาวนา น้องพนักงานเฮือนแพ ถ้าหากน้องจริงแท้ ให้บอก
ว่าขับรถมาไกลเติบเนาะจากผู้แหละเขตหาดเกี้ยง อ่าเขตทางงอนเข้ามาโนนสะอาดเนาะเลาะเลียบตามทางเส้นเลขทางที่สิบมา ข้ามขัวเล็กทางงอนมาจนมาฮอดพี่ เขต ดอนนูนเนาะจะเข้าสู่ในตัวเมืองพี่ละสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ถือได้ว่ายาวพอสมควรนะทุกท่านเนาะก็ถือว่าพาทุกท่านชมภาพบรรยากาศ ตั้งแต่ตะเวนยังบ่ทันได้ตกดินเนาะเห็นขิงเป็นขี้เฟื่อพูดนะเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้มาฮอดจุดนี้ก็มืดค่ำพอดีละ เดี๋ยวเนาะไฟแสงสีตามสายทางเพิ่นก็ใต้เอี่ยมห้อยแล้วก็เห็นได้ว่า มาฮอดปัจจุบันนี้ในบ้านเฮานี่ก็ฝนตกหนักพอสมควรเนาะอยากให้ทุกคนระมัดระวังรักษาสุขภาพกันแน่เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นำพาทุกท่านเนาะชมภาพบรรยากาศสองข้างทางเอ่อได้เห็นหลายๆอย่างเนาะในการเดินทางข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่มักในเรื่องของการเดินทางมักในเรื่องของการบันทึกความทรงจำบันทึกในการเดินทางแบบนี้เนาะบันทึกในเรื่องราวต่างๆฝากทุกคนที่ตามตืมเนาะในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกท่านไปเบิ่งในรูปแบบใดและไปอัปเดตข่าวๆเรื่องไหนตืมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขออนุญาตเนาะสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้เนาะจุดหมายปลายทางก็คือวงเวียนดอนนูนเนาะก็คือทางด้านหน้านี่เอง ฝากทุกคนที่ตามตืมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกคอมเมนต์ขอขอบใจทุกๆกำลังใจเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้